สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมารู้จักตัวเองให้มากขึ้นด้วย สาม ข้อนี้ เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้นะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาเลยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ วันนี้น้องท็อปนำความรู้มาฝากเพื่อนๆนะคะ ด้วย สาม ข้อที่เราจะมารู้จักตัวเองให้มากขึ้น ทำไมเราต้องรู้จักตัวเองนะคะ ปัจจุบันนี้ เอ ไอ อาจจะรู้จักเราดีมากกว่าตัวเราแล้ว เพื่อนๆว่าไหม ฉะนั้นเราจะมารู้จักตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ด้วย สาม ข้อที่น้องจะบอกเพื่อนๆเลย เตรียมเลยนะคะทุกคน สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาเลยนะคะ โอเค ชัดเจนนะคะเพื่อนๆ เริ่มจากข้อแรกเลยที่เราต้องรู้จักตัวเองนะคะ และจะทำให้เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้นก็คือการคิด การคิดคือความคิดของเรา เราคิดแบบไหน เพื่อนๆนะคะ คิดแบบไหน ก็จะรู้เลย มันจะรู้ตัวเราเอง และมันจะบอกเราได้เลยว่าเราคิดแบบไหน และเราจะเป็นแบบไหน อ่า ใครที่ยังไม่ได้รู้ความคิดตัวเองนะคะ หรือว่าปล่อยให้ตัวเองแบบล่องลอยไปนะคะ ไม่มีสติอยู่ในตัวเอง ตรงนี้เราก็จะไม่รู้จักตัวเอง พอเราไม่รู้จักตัวเองมันก็จะส่งผลต่อเรา ในทุกอย่าง เพราะเราไม่รู้จักตัวเอง เราไม่สามารถจับตัวเองได้ เราไม่สามารถที่จะจับความคิดตัวเองได้ ความคิดมันก็จะไปแบบทั่ว ไม่มีที่โฟกัส เข้าใจไหมคะเพื่อนๆ ความคิดของเรามันจะไปทั่ว มันไม่มีที่โฟกัส นี่แหละคือการที่เรารู้ความคิด ถ้าใครรู้ความคิด ถ้าเพื่อนๆรู้ความคิด จับความคิดตัวเองได้ เราก็จะรู้ว่าเราจะไปทางไหนนะคะ มันก็จะทำให้เรานั้นรู้จักตัวเองมากขึ้น โอเคไหมคะ ข้อที่สองนั่นก็คือการพูด พอเราคิดมันก็มาถึงการพูด เราพูดยังไง เราพูดกับใคร คำพูดของเราเป็นแบบไหน มันก็จะรู้เลย เราก็จะรู้เลย ถ้าเรามีสติรู้กับตัวเอง อยู่กับตัวเองตลอดเวลา เราก็จะรู้เลยว่าสิ่งที่เราพูดนั้นคือมัน มันเป็นยังไง และมันจะนำให้เรานั้นไปสู่ทางไหน อันนี้คือการพูดอยู่ในข้อที่สอง เพื่อนๆสามารถที่จะมีสตินะคะ แล้วก็มองตัวเองได้ว่า เอ่อ ณ ตอนนี้ฉันพูดอะไรอยู่ อ่า ฉันใช้คำแบบไหนนะคะ เพื่อนๆที่มีสติจะรู้ตัวเองในตรงนี้ แล้วก็ถ้าเรามาในคำพูดที่มันไม่เหมาะสมหรือมันไม่ดีแล้ว เราก็จะหยุดตัวเอง หยุดคำพูดไว้ก่อน อันนี้คือเพื่อนๆที่มีสติ เขาก็จะรู้แบบนี้ และเขาก็จะสามารถปรับตัวเองได้ง่าย โอเคไหมเพื่อนพอเข้าใจอยู่ใช่ไหม เออ อย่างที่สาม เร็วๆเลยนะ <chuckles> อยากให้เพื่อนๆแบบรวบตึงเข้าไปเลย แล้วก็เพื่อนๆได้ครบ แล้วก็นำสิ่งที่น้องบอกเนี่ย คือไปปรับใช้ มันใช้ได้จริงนะ เพื่อนๆไปปรับใช้นะคะ ใครที่ยังไม่เคยใช้นำไปปรับใช้ได้จริง แล้วก็สังเกตตัวเอง ตามสามข้อที่น้องบอก อย่างที่สามก็คือการกระทำ ฉันก็ทำทุกวัน <chuckles> เพื่อนๆบอกว่าฉันก็ทำทุกวัน ไม่เห็นมันจะเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ใช่ เพื่อนๆทำทุกวัน เพื่อนๆอาจจะทำสิ่งเดิม ทำสิ่งเดิม ทำทุกวัน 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 สิ่งนั้นเพื่อนๆอาจจะไม่ได้แบบ อาจจะไม่ได้มีสติจับในความคิดตัวเองว่าสิ่งนั้นที่ทำมันใช่หรือมันไม่ใช่ มันก็ยังวนอยู่ที่เดิม มันก็จะยังเป็นอยู่แบบเดิมนี่แหละ เพื่อนๆก็จะบอกว่า ฉันก็ทำอยู่ทุกวันนะ มันก็เป็นแบบเดิมอยู่ อ่า นี่แหละคือความหมายคือตรงนี้ เราต้องเอาสติเข้ามาช่วย มีสติอยู่ในตัวเอง แล้วก็เราจะรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ รู้อย่างจริงๆนะ รู้อย่างจริงๆว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ และสิ่งนั้นมันใช่หรือมันไม่ใช่ เราจะรู้เลย ถ้าเรามีสตินะเพื่อนๆ โอเคไหม น้องย้ำคำว่าสติหลายครั้งมาก เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย คน คนจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ แล้วก็ เอ่อ คิดอะไรนะคะ คิดอะไร พูดอะไร ทำอะไร ก็คือทำ ทำไป ไม่ได้มีสติอยู่กับตัวเอง ไม่ได้มีการโฟกัสอยู่กับตัวเอง ก็ผลลัพธ์มันก็เลย ผล ผลลัพธ์มันก็เลยไม่ตรงจุด มันก็เลยไม่โอเคเหมือนที่เราอยากจะให้มันเป็น โอเคไหมเพื่อนๆ เราไม่ได้โฟกัส มันก็เลยผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น มันไม่ได้เป็นเหมือนที่เราอยากให้มันเป็น เข้าใจไหมคะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีสติโฟกัสตามที่น้องบอก หนึ่ง สอง สาม ก็คือจากความคิด คำพูด และก็การกระทำ มีสติอยู่ในสามอย่างนี้ แล้วก็จับความคิดตัวเองได้ perfect นะคะ ต้องพูดคำนี้ว่า perfect มันก็จะดี มันก็จะ perfect เหมือนที่เพื่อนๆอยากจะให้มันเป็นเลย โอเคไหม ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ใครจำไม่ได้ให้จดไป แล้วก็เพื่อนๆนำไปใช้ นำไปปรับกับตัวเองได้นะคะ เราเป็นแบบไหน เราคิดยังไง เราทำอะไรในชีวิต ก็คือนำสามข้อนี้ไปปรับใช้ได้ โอเคไหมคะ <laughs> ถ้าเพื่อนๆอยากให้น้องพูดแบบเกี่ยวกับอะไรนะคะ หรือว่า เอ่อ อุ๊ย อยากให้พูดเรื่องนี้หน่อยนะคะ เอามาแชร์แบ่งปันกันหน่อย เพื่อนๆก็พิมพ์มาหาน้องได้ พิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลย inbox ก็ได้นะคะ แล้วน้องก็จะนำความรู้นำแบบ เออ เพื่อนๆบอกว่าอยากให้พูดเรื่องนี้ อยากให้พูดแบบประมาณนี้ เดี๋ยวน้องก็จะมีข้อมูลอะไรมาส่งให้เพื่อนๆ โอเค กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะ และเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ โอเคนะ สำหรับวันนี้น้องต้องลาไปก่อน ทานข้าวให้อร่อยทุกๆท่านนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ